ที่นี่สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ระบบ FM Stereo Multiplex ความถี่ 89.5 เมกะเฮิรตซ์ส่งกระจายเสียงจากอาคารเลขที่ 214-216 ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงดินแดง เขตดินแดง กรุงเทพมหานคร
ถึงเวลาคุยกันให้สนั่นเมือง กับรายการรอบบ้านเรา Talk of the Town รอบบ้านเรา Talk of the Town สารพันเรื่องราวรอบบ้านที่อยากให้คุณได้ติดตาม คุยกันทุกวันอังคาร เวลา 4 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาทีที่นี่ FM 89.5 MHz
สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงของรายการของเรารายการรอบบ้านเรา Talk of the Town คุยกันสนั่นเมืองค่ะซึ่งเราจะพบกันเป็นประจำทุกวันอังคารตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาถึง 4:30 น.ตี 4 ถึงตี 4:30 น. ทางคลื่น FM 89.5 MHz สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรีซึ่งในวันนี้ท่านจะพบกับจิรสุขชินโชติดำเนินรายการกันค่ะสำหรับในช่วงแรกค่ะมาติดตามเรื่องราวการลงนามความร่วมมือโครงการผลิตพืชกัญชาเพื่อใช้ในการวิจัยและรักษาผู้ป่วยกันนะคะเพื่อที่จะยกระดับการแพทย์แผนไทยในการรักษาผู้ป่วยมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมสว ร่วมกับท่านนายแพทย์บุญวนาสินค่ะ ได้มีการจัดลงนามบันทึกความร่วมมือโครงการผลิตพืชกัญชาเพื่อใช้ในการวิจัยและรักษาผู้ป่วยโดยมีรองศาสตราจารย์ดร.สมชายสันติวัฒนกุลอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒร่วมกับท่านนายแพทย์บุญวนาสิน นายแพทย์ธนาทิพย์สุภประดิษฐ์ดร.เจษฎาธรรมวณิชและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปฐมทัศน์จิระเดชะผู้อำนวยการสถาบันยุทธศาสตร์ทางปัญญาและวิจัยมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมสว ร่วมกันนะคะเมื่อเร็วๆนี้ณหอดนตรีและการแสดงอโศกมนตรี 2 ชั้น 4 อาคารนวัตกรรมศาสตราจารย์ดร.สาโรจน์บัวศรี มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒหรือว่ามสวค่ะท่านผู้ฟังคะปัจจุบันเป็นที่ทราบกันนะคะว่ากัญชานั้นเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์หลากหลายทั้งการผ่อนคลายเส้นเลือดเพื่อบรรเทาอาการปวดอาการบาดเจ็บที่กระดูกสันหลังเส้นโลหิตตีบก็สามารถใช้ฤทธิ์เพื่อลดการหดเกร็งในผู้ป่วยปลอกประสาทเสื่อมแข็งซึ่งมีรายงานการรักษาเกี่ยวกับโรคลมชักที่รักษายาก หรือว่าในรายที่ดื้อต่อการรักษาใช้ลดอาการในผู้ป่วยที่มีการป่วยพาร์กินสันและสมองเสื่อมหรือว่าอัลไซเมอร์ซึ่งสามารถลดอาการคลื่นไส้อาเจียนในรายที่มีการทำเคมีบำบัดสามารถลดอาการอักเสบของเนื้อเยื่อได้ใช้รักษาภาวะปวดประสาทตาโรคปวดศีรษะไมเกรนต้านซึมเศร้า รักษาโรคนอนไม่หลับมีสารต้านอนุมูลอิสระ Antioxidants และมีฤทธิ์ต้านมะเร็ง Anti-Cancer สำหรับกัญชากัญชงนั้นก็เป็นพืชล้มลุกมีใบเป็นแฉก 5-8 แฉกลำต้นสูง 3-5 เมตร กัญชานั้นมีสารออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทหรือว่ามีสารที่เราเรียกกันในภาษาอังกฤษในตัวย่อว่า THC ซึ่งมีฤทธิ์ทำให้ติดและมึนเมาแต่ว่าก็มีสรรพคุณทางยาที่สามารถนำมาพัฒนาเป็นยารักษาโรคได้ และยังมีสารเคมีอีกหลายชนิดที่สามารถพัฒนาเป็นยาได้ สำหรับสารสำคัญในกัญชานั้นก็คือ THC สารเมาและ CBD หรือว่าสารต้านฤทธิ์เมาซึ่งก็อยู่ในกลุ่มที่ละลายได้ดีในน้ำมันและนอกจากสารดังกล่าวคือ THC และ CBD แล้วก็ยังพบสารกลุ่มฟลาโวนอยด์และสารกลุ่มเทอร์ปีนกันอีกด้วยซึ่งก็จะเป็นตัวเสริมการออกฤทธิ์ทางยากับสารกลุ่มแคนนาบินอยด์กัญชานั้นมีสารที่ดีสามารถนำมาบำบัดผู้ป่วยได้ด้วยค่ะสำหรับการผลิตสารสกัดกัญชาจะต้องปราศจากสารปนเปื้อนปลอดยาฆ่าแมลงปราศจากเชื้อราและจะต้องมีสัดส่วนของสารที่ออกฤทธิ์ในปริมาณที่เหมาะสมจึงสามารถนำมาเป็นยารักษาโรคได้แต่ว่าเนื่องจากว่ากัญชานั้นเป็นพืชที่ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาททำให้ผู้ที่บริโภคเข้าไปมีอาการมึนเมาและมีภาวะประสาทหลอนได้จึงเป็นสารควบคุมไม่สามารถซื้อขายกันทั่วไปได้นะคะ และดังนั้นเพื่อให้เกิดผลของการรักษาที่ดีที่สุดซึ่งจะต้องอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของแพทย์ทางมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒหรือว่ามสว ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการใช้กัญชาเพื่อดูแลรักษาผู้ป่วยจึงได้ดำริการทำงานวิจัยศึกษาค้นคว้า เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์และระบบการดูแลรักษาผู้ป่วยเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์สูงสุดมีมาตรฐานและเกิดความปลอดภัยต่อผู้ป่วยมากที่สุดจึงได้มีการลงนามความร่วมมือโครงการผลิตพืชกัญชาเพื่อใช้ในการวิจัยและรักษาผู้ป่วยนะคะโดยร่วมกับท่านนายแพทย์บุญวนาสิน ได้มีการจัดทำข้อตกลงและดำเนินการความร่วมมือทางวิชาการและพัฒนายาทางการแพทย์แคนนาบินอยด์จากพืชกัญชาและกัญชงเพื่อใช้บริการทางการแพทย์และการบำบัดรักษาโรคแก่ผู้ป่วยในประเทศไทยให้มีคุณภาพและปลอดภัยเทียบเท่าระดับสากลภายใต้การกำกับดูแลโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับใบประกอบโรคศิลปะกันต่อไปค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับการลงนามความร่วมมือโครงการผลิตพืชกัญชาเพื่อใช้ในการวิจัยและรักษาผู้ป่วย โดยมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒร่วมกับท่านนายแพทย์บุญวนาสินนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการทำงานที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลทีเดียวค่ะ สำหรับในช่วงที่2ของทางรายการค่ะดิฉันมี Special Interview นะคะวันนี้จะมาติดตามเรื่องราวการให้สัมภาษณ์พิเศษค่ะเป็นเรื่องราวของคุณนิมิตเทียมมงคลที่สามารถพลิกผันชีวิตจากวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งสู่วิถีถั่วงอกเงินล้านสำหรับรายละเอียดจะมีอะไรกันบ้างนั้นไปติดตามกันในช่วงต่อไปนะคะ
นิมิตเทียมมงคลครับ จากวิกฤต 40 ทำให้ผมมีตรงนี้คือศูนย์งอกงามทำไมต้องมีศูนย์งอกงามเพราะว่าผมเปิดร้านอาหารมังสวิรัติเพื่อจะให้ประโยชน์กับผู้คนที่รักสุขภาพใฝ่สุขภาพ ก็หันมาทานอาหารเพื่อสุขภาพเป็นอาหารมังสวิรัตินี่จุดเริ่มต้น ถามว่าแล้วทำไมต้องมีถั่วงอกผมบอกเลยว่าอาหารมังสวิรัติเนี่ยปรุงจากวัตถุดิบคือผัก ผักอะไรใช้ระยะเวลาน้อยที่สุดคือถั่วงอก ก็เลยคิดถั่วงอกกระบวนการที่ใช้ถั่วงอกแบบไม่ต้องใช้สารเคมีเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นต้นคิดตรงนี้ พอมาเรียนรู้กับปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเห็นว่าผมก็เลยจะบอกลูกศิษย์ลูกหาว่าเริ่มต้นของอาจารย์นิมิตเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะขายถั่วงอกส่งออกเลยไม่เคยคิดนะแต่คิดว่าจะทำสิ่งดีๆให้กับผู้บริโภคนี่คือแนวคิดเพราะฉะนั้นพอแนวคิดนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยเราก็ทำให้เราเลยรู้ว่าเฮ้ยถ้าเราไปใช้ถั่วงอกตามท้องตลาดมาใส่ต้มแซ่บซึ่งเป็นอาหารบุญเนี่ยหรือเป็นอาหารสุขภาพมันก็จะเป็นอาหารที่ไม่ได้สุขภาพมันก็จะเป็นอาหารบาปทันทีผมก็เลยคิดกระบวนการว่าเอาวัตถุดิบอะไรที่มันใช้ระยะเวลาปลูกเพียงแค่60โลก็คิด ก็เลยเป็นนวัตกรรมการเพาะถั่วงอกแบบคอนโดแบบถั่วงอกตัดรากถั่วงอกออร์แกนิกนี่แหละนะครับเป็นนวัตกรรมนั้น ถามว่าวันนี้เองเนี่ยทำไมเปิดศูนย์เรียนรู้แล้วก็ให้คนเข้ามาเรียนรู้ผมบอกว่าเมื่อวิกฤต 40 นะผมเจ็บปวดมากเพราะพิษของต้มยำกุ้งพิษของค่าเงินบาทลงตัวฟองสบู่แตกเขาเรียกกันอย่างนั้นนะทำให้ผมเนี่ยเหมือนกับไม่มีทางออกอ่ะผมก็เลยแปลชีวิตมา มาเพื่อจะทำให้คุณพ่อคุณแม่ผมได้ทานคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยทานมังสวิรัติมา40กว่าปีก็เลยคิดว่าเอ้ยทำให้คุณพ่อคุณแม่ทานเถอะ ที่เหลือก็ขายว่างั้นเถอะแต่ไม่คิดว่ามันจะมาถึงขนาดนี้เพราะนั้นเราก็ถ้าแนวคิดคือเราเพื่อจะแบ่งปันเพื่อจะเสียสละตรงนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่ว่างั้นเถอะก็เลยทำให้เราเติบโต วันนี้เองเนี่ยศูนย์งอกงามจึงเปิดศูนย์เรียนรู้
เปิดมานานยังฮะ
เปิดมานานหรือยังก็ประมาณ22ปีละ22ปีละคือเปิดร้านอาหารเนี่ยเกิดก่อนเมื่อปี40ผมเปิดเรียนศูนย์เรียนรู้เมื่อปีประมาณปี43 44 45อะไรเงี้ยพอเปิดศูนย์เรียนรู้ก็เพราะว่าทำไมต้องเปิดศูนย์เรียนรู้เพราะคนที่สนใจกับผมเนี่ยเยอะมาก ผมบอกกับครอบครัวผมว่า พอผมหมดหนี้แล้วเนี่ยผมจะเอาความรู้ผมเนี่ยที่วิชางอกงามเนี่ยไปให้เป็นวิทยาทานเพราะว่าพ่อผมเสียชีวิตเนี่ยพ่อไม่ได้เงินไปเลยสักบาทหนึ่ง คือได้ไปใส่ปากไปสับเปลือก็งัดออกจากปากผมเลยเกิดแบบเหมือนบรรลุธรรมนะผมก็ภาวนากับครอบครัวบอกว่าหนู สิ่งที่พ่อให้โจทย์เราเนี่ยมันคือสิ่งที่ดีแล้วพ่อเคยได้เงินไปไหมถ้าเราทำโรงงานใหญ่ๆถ้าเราทำโรงงานใหญ่ๆปี54น้ำท่วมหนักเนี่ยเราก็พังอีกนะ เห็นไหมครับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ในหลวงให้เมื่อกระตุกเตือนเมื่อปี45เนี่ยทำให้เราเปลี่ยนชีวิตด้วยความพอ มีเหตุผลมีความพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันภูมิคุ้มกันช่วยเราได้จริงผมถึงบอกว่าถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเกียมคิดว่าจะเปิดร้านห้องเย็นตัดเดิน เปิดรถทำรถห้องเย็นส่งทั่วประเทศแต่ผมก็เอาแนวคิดของในหลวงคือพอละความสุขละ มาดำเนินชีวิตเราเป็นผู้ให้ดีกว่าเลยจากนั้นผมก็เปิดศูนย์เรียนรู้ พอภาระหนี้สินหมดก็เปิดศูนย์เรียนรู้แล้วก็ให้แล้วก็เผื่อแผ่คนให้มาเรียนเปิดสอนเดือนละครั้งผมนี่เป็นลูกหาลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศเลยนะฮะเพราะว่าพอเห็นเขาปุ๊บเนี่ย เขาไปทำอะไรครับเพื่อนหนึ่งเขาไปต่อยอดเป็นสะพานบุญผมบอกกับภรรยาผมเลยว่าเขามีความสุขมากกว่าที่ผมจะได้เงินด้วยนะเพราะตอนนี้คือผมไปไหนเนี่ยมีแต่คน take care ผมมีแต่คนดูแลผมนี่คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้เรื่องพวกนี้นะครับก็เดี๋ยว ตรงนี้เองเนี่ยก็ได้เรียนรู้แล้วก็ ซึมซับเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วมาใช้ผมถึงบอกว่าผมรักในหลวงรัชกาลที่9ที่เอาแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยให้ผมได้เรียนรู้วิถีแห่งความพอเพียงวันนี้ผมมีความสุขมากครับแล้วสุขของผมนี่ยั่งยืนและผมบอกเลยครับว่าผมเนี่ยเป็นผู้ให้ตลอดผมเปิดทำ CSR เนี่ยผมไปทำกับเด็กๆที่ยากไร้ไปทำกับบนดอยบนเขาที่เขาต้องการอาชีพเนี่ยเขาก็ happy ภรรยาผมครอบครัวผมเห็นผมมีความสุขเวลาไปเนี่ยผมไปเป็นวิทยากรเนี่ย คือพ่อไปให้ไงพ่อไปแบ่งปันไงแล้วมีคนดูแลมีคนเชิญพ่อไปเขา ก็มีนู่นมีนี่อะไรแบบค่าวิทยากรบ้างค่ารถค่าที่พักคือผมไม่ได้คิดเรื่องพวกนั้นหรอกแต่ผมได้ไปพักผ่อนได้ไปเที่ยวโดยไม่ต้องใช้เงินไง ก็มีแล้วมีคนดูแลแล้วการดูแลเราไปเพื่อจะให้มันดูแลมากกว่าสิ่งจ้างรางวัล นี่คือความสุขที่ครอบครัวผมได้แล้วแฟนผมเนี่ยประทับใจก็เลยบอกว่าเราก็ตั้งปณิธานว่าเราจะให้ถามว่าวันนี้เองเนี่ยที่ตั้งศูนย์อาหารเจเนี่ยเราไม่ได้เรื่องการที่เอาปัจจัยเป็นตัวตั้งนะเราอยากเอาสิ่งดีๆให้เพื่อนมนุษย์นะได้กินสิ่งดีๆได้บริโภคสิ่งที่ไม่มีไม่ต้องเบียดเบียนไม่ต้องไป ฆ่าฟันไม่ต้องเอาชีวิตเขามาต่อชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยนี่คือแล้วผมก็ทานมา25 ปีแล้วนะครับก็ถือว่ามันเป็นโอกาสที่เราจะส่งต่อเรื่องพวกนี้ให้กับมนุษย์นั่นนะว่าถ้ามนุษย์รู้จักการแบ่งปันแล้วก็เสียสละเนี่ยมันคือความสุขที่ยั่งยืนและความสุขเนี้ยบอกได้เลยว่าไม่คือเงินก็ซื้อไม่ได้อะนะแต่มันต้องขึ้นอยู่กับการปฏิบัติและรู้จักการทำผมเขียนในรายละเอียดหลักวิธีการเพาะถั่วงอกคือเขียนในตำราของผมนะหลักและวิธีการเพาะถั่วงอกที่สำคัญที่สุดคือ ไม่ใช่เนื้อหาสาระตรงนั้นต้องลงมือปฏิบัติหรือลงมือทำทันทีนี่คือสิ่งที่เราได้เหมือนกันครับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงต้องลงมือปฏิบัติลงมือทำเราก็จะได้สิ่งนั้นได้เห็นได้ชัดผมถึงบอกว่าคนที่รู้จักคำว่าพอเนี่ยคือจะรู้จักคำว่าเสียสละแล้วก็แบ่งปันผมพอแล้วชีวิตผมมีความสุขแล้วผมจึงแบ่งปันผมจึงให้ต้มแซ่บเนี่ยเห็นไหมเรามีคุณภาพเยอะแยะดีๆมากมายก็ผมเองให้พวกวิสาหกิจชุมชนทำสินค้ามาวางนะไม่ได้คิดค่าอะไรเลยโอ้เขาขายได้เขาก็ดีใจในช่วงเทศกาลกินเจ10 วันเนี่ยเงินไหลเข้ากระเป๋าเขาเยอะแยะมากมายนะเราเป็นศูนย์ center เท่านั้นเองเนี่ยพอเทศกาลกินเจ25 ปีแล้วทำมาอย่างนี้แล้วคนก็เนืองแน่นทุกปีฮะนี่คือสิ่งที่ผมได้ต้มแซ่บหม้อใหญ่ๆอย่างเงี้ยผมขายวันหนึ่ง11 หม้อ นะฮะวันหนึ่ง11 หม้อถามว่ารายจ่ายก็เยอะคนงานอยู่เนี่ย40 กว่าชีวิตรายได้ก็เยอะผมเลข6 หลักขึ้นไปเลยฮะรายได้กลางๆ6 หลักอะไรแต่ละวันเห็นไหมว่านี่คือ ติดลบนะจากติดลบขายก๋วยเตี๋ยวไม่กี่ชามนะฮะแต่วันนี้เองเนี่ยชีวิตผมดีขึ้นชีวิตผมแต่ก็เป็นผู้ให้นะฮะนะครับไม่ได้นึกถึงว่าปัจจัยไม่ได้คิดถึงว่าเฮ้ยเขาจะได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยให้ตลอดแจกฟรีตลอดทุกเมนูทุกชั่วโมงเร่งด่วนผมจะแจกต้มแซ่บวันละ25 ชุดแจกฟรีนะฮะคนมาก็แจกฟรี นะครับสลับกับถั่วงอกนะฮะก็แจกฟรีถั่วงอกวันละ25 ถุงแจกฟรีเพื่อเข้าไปประกอบอาหารเพราะว่าเรามีถั่วงอกเป็นสะพานบุญอยู่แล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้คุณนิมิตทำอะไรมาก่อนที่จะล้มเหลวเนี่ย
ผมเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับก็เมื่อก่อน
อืม
40 เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าเวลาโรงงานเนี่ยกับหน่วยงานราชการเนี่ยเพียงแค่ ใบกระดาษกับตัวเลขคือเช็คกันแหละแต่เมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยธนาคาร
อืม
ปิดตัวนะ
อืม
ผมเนี่ยเจอภาวะนั้นเลย โควิดเนี่ยยังธนาคารยังไม่ปิดนะยังไม่มีอาการที่ธนาคารใหญ่ๆจะปิดแต่ช่วง 40 นะธนาคารปิด ไม่รู้จะเบิกเกินที่ไหนเลยครับเพราะมีแต่
อืม
เช็คอะเช็คก็ไม่มีตังค์
อืม
เดี๋ยวผมล้มทั้งยืนเลยผมแบบ ประมาณ3 ล้านกว่าที่อยู่ในใบกระดาษนะโอ้เราไม่รู้ทางออกเลยผมก็เลยต้องขาย ที่ดินที่มีอยู่ประมาณ200กว่าไร่มีทองคำประมาณ100กว่าบาทมีรถลาขายหมดแล้วถูกยึดถูกอะไรหมดเลยนะ
ผู้รับเหมาเนี่ย
ครับผมติดลบมาประมาณ700,000 กว่า7 ล้านกว่า
อืม
มาเป็นหนี้มา7 ล้านกว่าผมก็เริ่มต้นจากติดลบมาฮะแต่เราก็คิดเมื่อก่อนเนี่ยผมอยู่สโมสรไลออนโรตารี่โลนะฮะแล้วก็ทำงานคนที่มีตังค์อ่ะเพื่อจะไปช่วยเหลือผู้อื่นผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะช่วยได้ไงในที่เราไม่มีตังค์แล้วก็ เนี่ยมาทำอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยทำอาหารเจเนี่ยเลยเป็นที่มาของชื่อว่าศูนย์งอกงามศูนย์ในที่นี้คือรวมงอกคือเพิ่มขึ้นทวีคูณขึ้นแล้วก็มากขึ้นงามในที่นี้คืองามด้วยกายผม character ผมเนี่ยจะแต่งกายตลอดแต่งกายด้วยชุดไทยตลอดงามด้วยใจคือมโนเนี่ยผมอยากจะให้สิ่งดีๆวาจาผมก็จะประกาศตลอดเลยฮะจะพูดตลอดประชาสัมพันธ์ตลอดว่ามีอะไรดีตรงไหนเพื่อจะเชิญชวนให้คนมาทำบุญกันเยอะๆลักษณะทำบุญด้วยการปฏิบัติบูชาไม่ได้ทำบุญด้วยการไหว้การขอแต่การปฏิบัติคือจริงเลยศีลข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตครับนี่คือสิ่งที่เริ่มต้นจากศูนย์งอกงามครับ
ปีอะไรนะคะปี
ผมปี 40
2540 ที่เริ่ม
ใช่ครับปี 40 เนี่ยผมเจอวิกฤตหนัก พี่หน่อยเนี่ยก็เป็นผู้สื่อข่าว นะครับก็มาทานที่นี่แล้วก็เป็นลูกค้าที่นี่นะครับก็วันก่อน ทีวีช่อง 5 ช่อง 8 ช่องวันก็มาทำข่าวที่นี่ก็ออกก็เหมือนกับเป็นตัวแทนของจังหวัดลพบุรีคนก็รู้จักไปกันทั่วโลกว่ามากินเจที่เนี่ยโอ้โหระดับบรรลือโลกเลยนะครับนี่คือสิ่งที่
อืม โอ้ อืม
ผมอยากทำตรงนี้ให้มันเกิดเพราะว่า25 ปีแล้วที่ทำตรงนี้มาถามว่าสุขภาพเป็นไงไหมตอนนี้ผม57 ปีแล้วผมถือเรื่องอีก3 ปีเนี่ยผมก็จะเหมือนกับ เป็นผู้สูงวัยแล้วแต่สิ่งที่เรากำลังมีแรงอยู่เราก็อยากจะให้อยากจะเติมเต็มให้สิ่งที่สำคัญคือให้ทุกคนนะมาต่อบุญเป็นสะพานบุญเชื่อมต่อศูนย์งอกงามแล้วเอาสิ่งดีๆนั้นไปฝากให้กับชุมชนให้กับสังคมต่อไปครับ
ตอนที่เริ่มทำถั่วงอกใหม่ๆเนี่ยคิดไหมว่ามันจะงอกงามมาจนถึงขนาดเนี้ย
คืออย่างที่ผมบอกเนี่ย
แล้ว ในเบื้องต้นคิดว่าจะเอาตัวรอดหรือยังไงฮะ
อย่างนี้ครับคือไม่เคยคิดตรงนี้ฮะแต่เราคิดว่าเราจะเอาสิ่งดีกับให้เพื่อนมนุษย์คือถั่วงอกที่ไม่มีสารพิษ
อืม
ให้คือผู้มนุษย์และเพื่อนมนุษย์ได้บริโภคกันผมเพียงแค่จะใส่ก๋วยเตี๋ยวให้ลูกค้าเท่านั้นเอง
อืม
นะฮะแต่วันนี้เองเนี่ยคุณภาพเนี่ยมันขายตัวมันเอง ของดีมันขายตัวมันเองก็เลยทำให้ผมเนี่ยพ้นวิกฤตได้เมื่อก่อนผมส่งดูไบส่งอเมริกาส่งจีนนะครับแล้วก็ส่งห้างสินค้าดังๆในกทมเลมอนฟาร์มโกลเด้นเพจเนี่ยผมจึงได้มีโอกาสได้ถวายในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่โกลเด้นเพจที่โรงพยาบาลศิริราชถึง2ครั้ง
อืม
แล้วก็ถวายในหลวงรัชกาลที่ 10เนี่ย4ครั้งละนะครับถวายสมเด็จพระเทพ9ครั้งละผมภูมิใจที่สุดในชีวิตผมสมเด็จพระเทพจำชื่อผมได้ อาจารย์นิมิตอาจารย์ถั่วงอกไปที่ไหนก็เจอแต่อาจารย์ถั่วงอกถวายถั่วงอกทุกครั้งเลยอะไรเงี้ยคือแล้วผมภูมิใจผมถวายพระองค์โสมเนี่ยก่อนที่ท่าน ยังไม่ประชวรนะ7ครั้งด้วยกัน ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ถวายแล้ว2ครั้งฟ้าหญิงอุบลรัตน์ถวายแล้ว3ครั้งพระองค์ทีถวายแล้ว2ครั้งพระองค์พา1ครั้งนี่คือสิ่งที่ผมภูมิใจที่สุดในชีวิตว่าทำไมถั่วงอกที่ไม่ธรรมดาแล้วกลับได้เอาถั่วงอกที่ธรรมชาติที่เป็นออร์แกนิกได้ทูลเกล้าราชวงศ์เนี่ยนี่คือสิ่งที่ผมภูมิใจรูปติดข้างฝาเยอะแยะมากมายนะครับจนไม่มีที่จะติดแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่บอกว่าผมอยากจะบอกให้พี่น้องครับว่า คนที่ฟังรายการนี้อยู่แล้วอยากให้เขามาสนใจเรื่องของสุขภาพ อย่าคิดว่า ถั่วงอกเกิดจากถั่วเขียวเม็ดเล็กๆมาเป็นถั่วงอกเนี่ยมันไม่สามารถที่จะต่อยอดอะไรได้อย่างน้อยให้เอาหลักคิดที่ว่า1ถั่วงอกสามารถเป็นสะพานบุญสามารถเป็นตัวเชื่อมร้อย สิ่งต่างๆได้ทั้งหมดนะครับเอาถั่วงอกเนี่ยไปเชื่อมผมเองเนี่ยเวลามีงานบุญตรงเนี้ย ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ทำบุญเมืองผมเอาถั่วงอกแจกฟรีทั้งหมดเลยคนมาก็ได้ถั่วงอกรับถั่วงอกผมเป็นสิริมงคลสิริมงคลคนลพบุรีก็จะรู้จักผมเพราะว่าหนึ่งผมแจกฟรีแล้วก็เป็นพืชสิริมงคลให้ความงอกงามนี่คือคอนเซ็ปต์ผมเลยครับ
อยากเชิญชวนคนรุ่นใหม่ให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบยังไงบ้างครับ
อย่างนี้ครับ ครับอยากเชิญชวนครับว่าเรื่องของหลักคิดที่เขาบอกว่าศาสตร์พระราชาเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญมากเหมือนกับพระองค์เนี่ยให้ความรู้ผมบอกแล้วผมเรียนจบนิติศาสตร์นะจบกฎหมายแต่กฎหมาย
บอกสถาบันได้ไหม
ผมเรียนอยู่มหาลัยศรีปทุมนะตอนนั้นจบมหาลัยศรีปทุมแล้วก็จบคณะนิติศาสตร์ตั้งแต่ยังไม่เป็นมหาลัยเลย
อืม
นะครับก็เป็นวิทยาลัยตอนนั้นนะอยู่ที่บางบัวก็เรียนจบทางด้านนั้นมาผมไม่ได้ใช้ความรู้ทางด้านกฎหมายเท่าไหร่แต่ทำไมผมได้เกิดมารู้เรื่องเกษตรเพราะว่านั่นแหละวิกฤตเป็นโอกาสให้ผมได้เรียนรู้เรื่อง ทฤษฎีใหม่เรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงว่าทฤษฎีใหม่ทำไมต้องแบ่งภาคเกษตรแบ่งดินแบ่งน้ำแบ่งที่อยู่อาศัยอะไรเป็นเนี้ยเป็นส่วนๆเพราะนั้นเราก็มาปรับใช้ผมมีพื้นที่3ไร่ตอนนี้เป็นศูนย์การเรียนรู้ให้คนได้ไปเรียนรู้ฮะก็เปิดถ้าใครสนใจที่จะมาเป็นคณะผมก็ ยินดีที่ไม่มีงบประมาณก็ไม่เป็นไรขอให้แจ้งมาถ้าผมพร้อมผมก็เลี้ยงน้ำเลี้ยงถั่วงอกเลี้ยงอะไรหมดนะฮะถ้ามีงบประมาณก็ตามอัตราส่วนของหน่วยงานราชการนี่คือทำมาแล้วต่อเนื่องมาเป็นเวลายาวนานกว่า10 กว่าปีแล้วนะครับผมได้รับรางวัลคนดีศรีบุรีได้เป็นครูภูมิปัญญาไทยได้ตอนนี้ตำแหน่งของผมเป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมนะฮะ ของจังหวัดลพบุรีแล้วก็ผมเป็นทูตประชาสัมพันธ์ในเรื่องของ21 ภาคกลางของประเทศไทยนะฮะเป็นทูตประชาสัมพันธ์เพราะว่า character ของผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งกายเนี่ยผมแต่งไทยแทบทุกวันนะฮะพอเขาก็เลยเชิญผมเนี่ยเป็นประชาสัมพันธ์ของ21 ภาคกลางคือท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนะครับ
อืม
ในของกรมการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนะเชิญผมไปเป็น ทูตประชาสัมพันธ์21 จังหวัดภาคกลางนะตอนนี้ก็ทำงานเดินสาย ไม่ได้เดินเปล่าด้วย character แต่ผมเอาถั่วงอกไปสอนด้วยนะไปไหนก็ผมก็เอาถั่วงอกติดไปสอนเขานะครับ
เห็นบอกว่าคุณนิมิตมีเครือข่ายเกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดภัยอะไรยังไงในจังหวัดลพบุรียังไงครับ
ครับ ตอนนี้เองผมเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรเป็นโมเดลแรกของกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับคือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยเขาจัดตั้งให้ลพบุรีเนี่ยสร้างวิสาหกิจชุมชน
เล่าให้ฟังเนี่ย
โดยผมควบคุมวิสาหกิจชุมชนเล็กๆน้อยๆอีก30วิสาหกิจชุมชนในกรอบ วิสาหกิจชุมชนท่อง
ได้เดินตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรหรือว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 พ่อหลวงของปวงชนชาวไทยที่บอกว่าเมื่อมีแล้วต้องแบ่งปันกันโดยคุณนิมิตรได้บอกกับพวกเราว่าได้แบ่งปันความรู้ดังกล่าวนี้มาตั้งแต่ปี 2543 ภายหลังจากมีการปลดหนี้สินจากวิกฤตเศรษฐกิจในปี 2540 เป็นต้นมาค่ะ ในปัจจุบันคุณนิมิตนั้นยังดำเนินการในเรื่องของการเปิดอบรมการเพาะถั่วงอกกันเดือนละ1ครั้ง ให้แก่ผู้สนใจทั่วไปโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเป็นการให้องค์ความรู้เรียกว่าไปต่อยอดประกอบอาชีพกันอย่างมืออาชีพสำหรับท่านที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0812518285 0812518285 ค่ะ สำหรับในวันนี้เวลาของทางรายการของเรารอบบ้านเรา Talk of the Town คุยกันสนั่นเมืองเวลาได้มาถึงช่วงสุดท้ายกันอีกแล้วนะคะแล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในการต่อไปดิฉันจีระสุข ฃินะโชติดำเนินรายการขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ